เออพี่นัท เมื่อวานเนี่ยพี่ไปส่งคนงานของพ่อพี่อะเป็นไงบ้างอะ
โอ้ย เกือบบ่รอดติ ดีนะพอเอื้อยมีเอกสาร
อืม
ก็เลยผ่านได้ แต่รถข้างๆนี่ติบ่ผ่านเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้าก็รถข้างๆตัวเนาะมีต่างดาวเต็มรถเลย คนต่างดาวมันสิ เอิ้นวอแหวนแทนบอใบไม้แม่นบ่ เขาก็เลยให้มันนับเหรียญ มาคนแรกอะมันก็นับหนึ่งบาทสองบาทสามบาท มันก็เลยถูกกัก คนที่สองก็ สี่บาท มันก็ถูกจับอีกเด้ แต่คนที่สามนี่แหม มันก็นับตามหมู่นี่ล่ะสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาท
เอ้ามันก็ผ่านแล้วนี่
ใช่
พอมันนับแล้วแล้วแม่นบ่ มันก็ออกมาจากโรงพัก มันก็หันไปบอกหมู่ว่า ว้ายวาย มันก็เลยถูกกักตัวนำกัน